สวัสดีค่ะ รับขนมไทยไว้ทานไหมคะ
มีอะไรบ้างจ๊ะคนสวย
มีเปียกปูนใบเตยค่ะ มีตะโก้ แล้วก็
พี่จะรู้ได้ไงว่ามันอร่อย
เอ่อ อร่อยแน่นอนค่ะ หนูทำเองกับมือเลยนะคะ
ถ้าหนูทำเองกับมือ คงอร่อยน่าดู
ค่ะ
งั้นพี่เอาสองเต้า สองอย่างจ้ะ
สองอย่างห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าหนูอยากขาย บอกพี่นะ
เออ หนูมาขายทุกวันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มองอะไรเยอะแยะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคน ยังกล้าไปมองผู้หญิงคนอื่นอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พี่แค่รู้สึกสงสารเขา
ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้นี่นะน่าสงสาร ข้ออ้างพี่นี่ น่าสมเพชเนาะ เห็นเขาแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยโชว์นมหน่อย ก็มองตาค้างเลย
เชอ ทำไมไปว่าเขาอย่างนั้น
หรือว่าไม่จริง พี่เคยเห็นผู้หญิงขายขนมแต่งตัวแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันว่านะ พวกเนี้ยมันไม่ได้ขายขนมหรอก มันมาหาลูกค้าแล้วขายอย่างอื่นมากกว่า
คุณคะ รับขนมไทยหน่อยไหมคะ
ไม่เอาครับ
คุณคะ รับขนมไหมคะ ฉันทำเองกับมือเลยนะคะ
นี่เธอ
แต่งตัวแบบนี้ มาขายขนมไทยเหรอ ฉันว่าเธอคิดจะมาอ่อยผู้ชายมากกว่ามั้ง ไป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 ไม่ต้องมาโต๊ะนี้อีกนะ ฉันไม่ซื้อ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหม ไม่มีใครเชื่อหรอกว่ามันตั้งใจจะมาขายขนมจริง
เชอ เธอช่วยมองโลกในแง่ดีหน่อยได้ไหม
คุณคะ รับขนมไทยอร่อยๆไหมคะ
แหมแหมแหม เจอผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยนะ พูดสปากหวานเชียว ไปขายที่อื่นไปฉันไม่ซื้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมซื้อเองครับ ตอนนี้เหลือกี่อย่างครับ
เอ่อ ยังเหลืออยู่ห้าอย่างค่ะ
พี่ก๊อฟ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ซื้อ ไม่อยากกิน สกปรก
คุณคะ ฉันทำเองกับมือเลยนะคะ ฉันรับรองว่าสะอาดแน่นอนค่ะ
ฉันหมายถึงแกที่สกปรก
เอ่อ คุณไม่ซื้อ คุณก็ไม่น่าดูถูกฉันนะคะ
ทำไม ใครใช้ให้แกแต่งตัวแบบนี้มาขายขนมล่ะ แกขายขนมไทยนะไม่ได้มาขายตัว มีแต่ผู้หญิงขายตัวเท่านั้นแหละที่แต่งตัวแบบนี้ หน้าด้าน ไม่มียางอาย
คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
นี่คุณเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้เอง
เป็นเจ้าของร้าน ทำไมต้องปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้เข้ามาขายของในร้านด้วย
คุณยังไม่รู้จักเขาเลย จะดูถูกเขาทำไม กล่าวหาคนอื่นแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ เขาสามารถฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาทเขา ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ คุณรู้ตัวไหม
เอ่อ คุณไมค์คะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ ลูกค้าไร้มารยาทแบบเนี้ย ฉันทนฟังไม่ได้หรอก คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหน ถึงได้ดูถูกคนอื่นแบบนี้
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้หยุด
ฉันเป็นลูกค้าของร้านนะ ทำไมแกพูดจากับลูกค้าแบบนี้
ฉันก็พูดจากับคุณแบบที่คุณพูดจากับน้องคนนี้ไง คุณไม่มีมารยาทกับคนอื่น ก็อย่าหวังว่าใครจะให้เกียรติคุณ
พอได้แล้วครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ แม่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวนานขนาดนี้ ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะ โอ้โอ
ฉันว่าคุณต้องคิดใหม่แล้วนะ ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่สมควรเอามาเป็นเมียหรอก จิตใจต่ำทราม ไร้มารยาท ไม่ให้เกียรติคนอื่น ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเอง ไม่มีความเป็นผู้ดี ต่อไปถ้ามีลูกจะสอนลูกยังไง
น้อย ด่าแรงนะอีเจ้าของร้าน
หยุดได้แล้ว คุณทำให้ผมอับอายมาก
พี่ก๊อฟพี่จะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันแค่มาขายของเพื่อหาเงินเลี้ยงดูลูก ฉันไม่สนหรอกค่ะ ว่าคนอื่นจะมองฉันยังไง ฉันขอแค่ให้ลูกของฉัน มีนมกิน มีบ้านอยู่ ไม่ต้องเร่ร่อนไปตามข้างถนน คุณไม้คะ ฉันต้องขอโทษคุณไม้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดที่ร้านของคุณ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลยนะ สู้ๆ อีกหน่อยลูกเธอโตขึ้น อะไรๆก็ดีขึ้นเอง
นี่พี่ตามมาหาอีนี่เหรอ
นี่คุณจะหุบปากได้หรือยัง ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณไม่เห็นเหรอว่าเขาอุ้มลูกอยู่ หัดเห็นใจคนอื่นบ้างได้ไหม
คุณคงไม่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่หรอก คนเป็นแม่ เขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ลูกตัวเองกินอิ่ม นอนอุ่น ถึงแม้จะต้องลำบากแค่ไหนก็ตาม ที่เขาแต่งตัวแบบนี้ เพราะกลางคืน เขาต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ กลางวันก็ต้องมาทำขนมขาย เขาไม่มีเวลาไปแต่งตัว ทำหน้าทำผม ทำให้ตัวเองสวยเหมือนคุณหรอกนะ
เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกัน
คุณไม่ต้องขอโทษหรอกครับ คุณไม่ได้ผิดอะไร แฟนผมต่างหากที่ผิด เชอรี่ ผมว่าคุณกับผม คงอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้อีก ผมว่าเราสองคนเลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่
ผมรับนิสัยแบบนี้ไม่ได้ คุณครับ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ถือว่าเป็นคำขอโทษแล้วกันนะครับ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เก็บไว้ซื้อนมให้ลูกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว สู้ๆนะ
ค่ะ หนูจะสู้เพื่อลูก
ไอ้หลง นี่มึงคิดจะกินน่องไก่คนเดียวเลยเหรอ ไม่แบ่งกูบ้างไง
อะไรของมึงวะไอ้ก๊อฟ มึงหาดีๆดิ กองน่องไก่มาให้น้องอันแค่อันเดียวนะเว้ย
กูหาดีแล้ว ไม่เชื่อมึงก็หาดิ
เออหายไปไหนวะ เออจริงด้วยว่ะ เฮ้ย ตูดไก่ของกูก็ไม่มี อันเธอเอาไปหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไปนะพี่
ไม่ใช่ละ ร้านเนี้ยโกงกันชัดๆ
น้อง น้อง มานี่ดี
ครับพี่มีอะไรครับ
น้อง ไก่บ้านน้องมีกี่ขา
สองขาครับ
น้องแน่ใจนะว่ามีสองขา
โหพี่แน่ใจสิครับตั้งแต่ผมเกิดมาไก่ก็มีสองขา ผมไม่เคยเห็นไก่มีสี่ขานะครับ
ดี งั้นมึงก็ลองหาขาไก่ให้กูดูสิ ว่าไก่ร้านมึงเนี่ยมีกี่ขา มีกี่ขา
เอ่อ ขาเดียวครับ
เออ ไก่ร้านเนี่ยมันพิการเหรอวะ
นี่มึงเอาไก่พิการมาให้พวกกูกินเหรอ
ทำไมร้านคุณถึงทำกับลูกค้าแบบนี้ โกงได้แม้กระทั่งขาไก่
เดี๋ยวผมไปหาในครัวให้นะครับ
ไม่ต้อง
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ผู้จัดการครับ
คุณเป็นผู้จัดการของร้านนี้ใช่ไหม ร้านของคุณเอาไก่พิการมาให้พวกเรากิน ฉันจะแจ้งความเอาเรื่องร้านคุณให้ถึงที่สุด
ผมว่าต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆเลยครับ ร้านเราไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วคุณลูกค้าแน่ใจได้ไงว่าร้านเราเอาไก่พิการมาเสิร์ฟลูกค้าครับ
และปกติไก่บ้านคุณมีกี่ขา
สองขาครับ
แล้วทำไมไก่ที่ร้านคุณถึงมีแค่ขาเดียว
และที่สำคัญเนี่ย ตูดไก่ก็หายไปตูดไก่ที่ผมชอบกินเนี่ยมันไม่มี โกงกันแบบเนี้ยร้านคุณยังอยากเปิดอยู่ไหม
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าผมว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะครับ
ถ้าวันนี้คุณไม่มีเหตุผลทำให้พวกผมพอใจเนี่ย คุณเตรียมตัวปิดร้านได้เลย
ตาล ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไงเนี่ย
เออผมก็ไม่ทราบครับ ผมแค่ไปรับอาหารในครัวแล้วก็มาเสิร์ฟให้ลูกค้าเลย ผมไม่ได้เป็นคนเอาไปนะครับ
คุณตามผมมา
ครับ
เชื่อไหม เดี๋ยวพวกมันออกมาก็จะบอกว่าเมื่อกี้ลืมทำหล่นไว้ในครัว
เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เสียอารมณ์จริงๆนานๆจะได้ออกมากินข้าวด้วยกันต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
นุ้ย นุ้ย
มีอะไรคะผู้จัดการ
เมื่อกี้ลูกค้าโต๊ะสิบเอ็ดสั่งไก่ signature ของร้าน
อะไรเหรอคะ
คุณจะสะดุ้งทำไมเนี่ย หรือคุณเป็นคนเอาไป
อะไรคะ
น่องไก่และตูดไก่ของลูกค้าหาย คุณเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะ ผู้จัดการคะฉันว่าเด็กเสิร์ฟเอาไปแน่ๆเลยค่ะ หรือไม่ก็อาจจะตกระหว่างทางก็ได้นะคะ
เอ่อ ผู้จัดการครับผมไม่ได้เป็นคนเอาไปนะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้ทำตกแน่นอนครับ
แล้วนี่คืออะไร
คุณเดชคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกคือ ลูกฉันอยากกินน่องไก่ค่ะ ฉันไม่มีเงิน ฉันก็เลยทำแบบนี้ค่ะ
คุณทำแบบนี้คุณรู้ไหมว่ามันเป็นการขโมย
คุณเดชคะ ฉันขอโทษนะคะฉันผิดไปแล้วค่ะ
ขอโทษแล้วชื่อเสียงของร้านจะกลับมาไหม
คุณเดชคะ อย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ให้โอกาสดิฉันนะคะ ถ้าดิฉันตกงานฉันกับลูกต้องลำบากแน่เลยค่ะ
ก่อนคุณจะทำอะไรลงไป ทำไมไม่คิดหน้าคิดหลังเลย คุณไปทำเมนูนี้ ตอนนี้เลยนะ แล้วอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เดี๋ยวผมค่อยกลับมาจัดการคุณทีหลัง คุณลูกค้าครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่เกิดเรื่องแบบนี้ เมื่อกี้ผมได้เช็คดูแล้ว มันเป็นความผิดของทางร้านเองอะครับ คือแม่ครัวสับไก่แล้วลืมน่องไก่และตูดไก่ใส่จานมาครับ
ข้ออ้างชัด
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเสิร์ฟเมนูนี้ให้อีกรอบหนึ่ง ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ เดี๋ยวทางร้านจะเป็นคนรับผิดชอบเองครับ
ที่พวกผมโวยวาย ไม่ใช่เพราะว่าพวกผมไม่อยากจ่ายเงินค่าอาหารหรอกนะครับ แต่ทางร้านเนี่ยไม่ควรให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น
ผมเข้าใจครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต่อไปทางร้านจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกครับ
ๆช่างมันเถอะพี่
ขอบคุณนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ที่จริงร้านนี้อาหารอร่อยนะ ถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้
วันนี้คุณเกือบทำให้ชื่อเสียงของร้านเสื่อมเสียไปหมดแล้ว คุณอยากห่อไก่กลับบ้าน ทำไมไม่บอกผม
ฉันขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นไหม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องให้บทลงโทษกับคุณ
คุณเดชคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ผมยังไม่ได้บอกว่าจะไล่คุณออก แต่ผมจะหักเงินเดือนคุณห้าวัน รับได้ไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เย็นนี้ห่อไก่กลับบ้านหนึ่งตัวให้ลูกนะ ถือว่าผมเลี้ยง เดี๋ยวผมจ่ายค่าไก่ให้เอง
ขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปอย่าทำอะไรแบบนี้อีก ไปทำงานได้ละ